ในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึง คลิปที่หลายต่อหลายคนขอกันเข้ามาแทบจะทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับการ์ตูนเคโรโรเลยนะครับผม นั่นก็คือตัวละครสุดน่ารักอย่างแองโกมอยส์หรือว่าแองโกมัวหรือว่าท่านมัวของเรานั่นเองครับผม ชื่อของน้องเนี่ยเขียนแบบนี้ครับ อ่านว่าแองโกมอยส์นะแต่คิดว่าจริงๆแล้วชื่อของน้องเนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับผม โดยคำว่า mois เนี่ยอ่านว่ามัวนะครับผม ซึ่งมีความหมายว่าเดือนนะครับผม ใครอยากฟังชัดๆก็ลองเอาไปเปิดใน Google แปลภาษาดูก็ได้นะครับผม ซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องดีแล้วครับผมที่เขาไม่เรียกชื่อตัวละครนี้ว่ามอยส์ นะครับ มันก็จะน่าตลกมากเลยนะครับผมถ้าเคโรโรมันเรียกท่านมัวว่าท่านมอยส์ <laughs> ไม่งั้นหลายๆคนคงจะไม่นึกถึงท่านมัวนะครับผม แต่คงจะไปนึกถึงขนตรงนั้นแทนนะครับผมแหมในคลิปก่อนเนี่ยมี feedback มาว่าการใส่คลิปกด sub ของผมเนี่ยมันออกจะดูเยอะเกินไปนะ ซึ่งผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะหาวิดีโอมาประกอบให้มันน้อยลงนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลัวเหลืองในอนาคตนะครับผม แล้วก็จะได้ไม่ต้องเอาคลิปกด sub มาบังๆเนาะ แล้วถ้าผลตอบรับในคลิปนี้มันดีเนี่ย ผมก็จะให้คลิปนี้เป็นคลิปเปิดซีรีส์แม่สาวรุ่นลูกเลยครับผม <laughs> โดยตัวละครในซีรีส์นี้เนี่ยก็จะมีนัตสึมิ โมโมกะ มีผี มีอลิซ่า มีโคยุกิ หรืออาจจะมีตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะลืมหรือว่าผมก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับผม โดยมีแม่สาวเผ่าแองโกเป็นคนเปิดซีรีส์นะครับผม ต่อไปนี้ผมขอเรียกว่าน้องมัวนะครับผม น้องมัวเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักครับผม ใครหลายๆคนที่เคยดูการ์ตูนเคโรโรเนี่ยก็อาจชอบในความน่ารักของน้องมัวนะครับผม เพราะว่าด้วยบุคลิกและน้ำเสียงของน้องเนี่ยมันชวนทำให้ใจละลายมากเลยครับผม เราไปดูเจ้าของเสียงพากย์ของน้องมัวกันครับ คนที่ให้เสียงพากย์ภาษาไทยก็คือ คุณสันสนี ตินกิรดีตนะครับผมหรือว่าพี่สันนะครับให้เสียงพากย์เดียวกับตัวละครรีบอนและองค์หญิงเงือกชิราโฮชิจากเรื่องวันพีซครับผมในวัยเด็กของน้องมัวเนี่ยมักจะเล่นกับเคโรโรนะเล่นเป็นประจำเลยครับผมจนเคโรโรเนี่ยได้ฉายาว่าท่านลุงนะครับผมหรือว่าโอจิซามะนะครับแต่ในภาษาไทยเนี่ยมันดันกลายเป็นท่านอานะครับผมไม่รู้ว่าเรียกว่าลุงเนี่ยมันจะดูแก่ไปหรือเปล่านะครับผมเขาก็เลยเปลี่ยนให้เป็นท่านอาแทนนะครับผมและในตอนที่น้องมัวค่อยๆโตขึ้นมาเนี่ยพ่อของน้องก็เหมือนจะปลูกฝังเรื่องผิดๆให้กับน้องมาตลอดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมถึงปลูกฝังแบบนั้นนะครับปลูกฝังให้เป็นคนเห็นแก่ตัวหาคนสนิทเพื่อที่เราจะได้หาผลประโยชน์จากเขาอะไรทำนองนี้ครับพ่อของน้องนี่ก็คือแองโกโกอานะครับผมไม่รู้ว่าอ่านว่าโกอาหรือว่ากัวนะครับผมเป็นเพื่อนเก่าของเคโรโรเนาะอาจจะเป็นเหตุผลที่น้องมัวเรียกเคโรโรว่าท่านอาก็ได้นะครับแล้วพ่อของน้องเนี่ยก็บอกกับน้องว่าในอนาคตเนี่ยเจ้าต้องไปทำลายเพโคปองนะหรือว่าทำลายโลกของเรานั่นแหละครับน้องมัวเนี่ยก็เลยไปซ้อมทำลายดาวดวงอื่นมาซะยกใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอื่นๆด้วยนะมีพี่มีแม่อะไรอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าแต่ละคนนี่เบิ่มเบิ่มคือลือทั้งนั้นเลยนะครับหลังจากนั้นน้องก็จะดูตื่นเต้นมากเลยนะครับผมที่จะได้ทำลายโลกเนาะแต่ดูเหมือนว่าน้องมัวเนี่ยจะไปก่อนเวลานานไปหน่อยนะครับผมก็ไปก่อนเวลาเนี่ยส 500 ปีเลยนะครับแต่ในตอนที่น้องมาถึงครั้งแรกเนี่ยน้องก็ได้มาเตือนมนุษย์คนหนึ่งครับว่าให้ไปบอกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซะว่าเผ่าแองโกมาถึงแล้วนะครับผมและจะทำลายโลกนี้ในอีก 500 ปีข้างหน้านะครับผมโดยชื่อของมนุษย์ที่น้องบอกว่าให้ไปเตือนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซะนั่นก็คือนอสตราดามุสครับผมคือนอสตราดามุสเนี่ยเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ครับถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยผมจะขออธิบายสั้นๆนะครับผมว่าเขาคือใครนะครับนอสตราดามุสเนี่ยถูกรู้จักกันในชื่อนักโหราพยากรณ์นะครับผมที่มีชื่อเสียงนะคือชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันมาจากการทำนายต่างๆครับผ่านโครงประพันธ์นะครับผมซึ่งโครงประพันธ์ของเขาหลายส่วนเนี่ยถูกนำมาตีความหมายนะครับถอดความเพื่อเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้วครับแล้วปรากฏว่ามันดันแม่นหลายเหตุการณ์ซะด้วยครับผมและคำทำนายที่สำคัญของแกที่ทำให้โลกวุ่นวายเลยเนี่ยก็คือคำทำนายเกี่ยวกับโลกจะแตกในปี 1999แหละครับประมาณว่าปี 2000 เนี่ยมันไม่มีจริงอุ้ย โดยคำทำนายกล่าวไว้ว่าในเดือน 7 ของปีคศ 1999 ความหายนะจะมาเยือนโลกและวันนั้นจะเป็นวาระสุดท้ายของมนุษย์ครับโดยในปี 1999 เนี่ยมันก็ห่างจากช่วงเวลาที่นอสตราดามุสยังมีชีวิตอยู่ประมาณ 500 ปีครับผมนั่นหมายความว่าคำทำนายที่ว่าโลกจะแตกเนี่ยมันก็มาจากน้องมัวนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าที่โลกมันไม่แตกเนี่ยเพราะว่าน้องหลับเพลินไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมแต่หลังจากที่น้องตื่นเนี่ยน้องก็รู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยหลับลึกไปหน่อยนะครับต้องรีบทำลายโลกแล้วโดยใช้อาวุธประจำกายของเธอนะครับผมนั่นก็คือ Lucifer Spear นะครับผมโดยคำว่า Lucifer เนี่ยมันมาจากคำละติน2คำนะครับผมโดยคำว่า Lux เนี่ยมันแปลว่าแสงนะครับผมส่วนคำว่า Ferre เนี่ยมันแปลว่านำพานะครับผมซึ่งเมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะแปลว่านำมาซึ่งแสงสว่างนะครับผมซึ่งก็ดูเข้ากับน้องดีนะที่เป็นตัวละครที่สว่างสดใสซะจนไอเหลืองของเรานี่แว่นแตกเลยนะครับผมและท่าที่เธอใช้เมื่อเธอถืออาวุธของเธอเนี่ยนั่นก็คือท่าเฮลมาเกดอนนะครับผมหรือบางครั้งก็เรียกว่าอาร์มาเกดอนเนาะเป็นท่าโจมตีที่ใช้ทำลายดวงดาวมานักต่อนักแล้วครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะสามารถควบคุมความแรงได้ด้วยนะตั้งแต่ความเสียหายสูงสุดไปจนถึงไม่มีเลยครับโดยคำว่าอาร์มาเกดอนเนี่ยมันเป็นสมรภูมิยุทธเนาะที่เกี่ยวข้องกับคำพยากรณ์วันสิ้นโลกอะตามความเชื่อของศาสนาอับราฮัมนะครับผมและหลายๆ ครั้งเนี่ยที่เคโรโลจะโดนทำร้ายนะน้องมัวเนี่ยก็มักจะใช้ท่านี้เพื่อช่วยเคโรโลครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็มักจะไปโดนไอ้เคโรโลด้วยนะครับผมไม่เข้าใจว่าใช้ทำไมนะครับโดยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดเกือบที่เคยจะเห็นมานั่นก็คืออาร์มาเกดอน1ต่อ100 ล้านนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน้องจะทำลายโลกก็เพราะว่าไปได้ยินนะครับผมไปได้ยินไอ้เคโรโลบอกว่าจะแต่งงานกับนัตสึมินะครับผม <laughs> ตลกมากเลยตอนนี้นะครับผมน้ำตาตกเลยครับไม่ไหวแล้วจะทำลายโลกเลยนะครับผมแล้วอีกอันหนึ่งก็คือท่า Dark Hell Armageddon นะครับผมหรือว่าท่า Black Armageddon เนาะถูกใช้ในตอนที่เคโรโลมันร้องไห้ครับผมเพราะว่าเคโรโลเนี่ยมันกำลังจะถูกจับกลุ่มตัวนะครับผมไม่สิจะถูกจับทุกคนเลยนะครับผมในกลุ่มคนที่รู้จักกันนะเพราะว่า ดันไปสร้างโลกจำลองขึ้นมาครับผมโดยการสร้างโลกครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแผนของคุรุรุครับทำโดยการขโมยสสารที่มนุษย์ไม่ได้ใช้อ่ะอย่างเศษเหล็กเศษปูนอย่างนี้น้ำนิดๆหน่อยๆมาทำเป็นดาวครับผมแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถควบคุมได้ครับผมลูกพี่เหลืองของเรานี่เหงื่อตกเลยนะครับจากนั้นก็มีตำรวจอวกาศครับผมมาบอกว่าเฮ้ยดาวเคราะห์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สุดนะการที่คุณสร้างดาวเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยนั่นมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับผมอารมณ์ก็คงเหมือนการสร้างมนุษย์ขึ้นมาในเรื่องแขนกลคนแปรธาตุอะเนาะ <laughs> มนุษย์เทียมอะไรอย่างนั้นนะครับผมและตอนนี้เนี่ยขนาดของโลกเทียมที่กำลังสร้างขึ้นมาเนี่ยมันกำลังจะเข้าใกล้เกณฑ์ผิดกฎหมายแล้วนะครับผมหรือว่าเข้าใกล้ขนาดของดาวเคราะห์แล้วนะครับแล้วถ้ามันใหญ่ไปถึงขั้นนั้นเนี่ยทุกคนก็จะถูกจับนะครับผมเพราะว่ามันผิดกฎหมายแล้วถ้าไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยโลกเนี่ยก็จะถูกขโมยสสารไปจนหมดเลยนะครับผมโอ้โหเคโรโรนี่ร้องไห้เลยนะครับผมหมด ความหวังนั่งน้ำตารินแต่ท่านมัวนี่ก็มีทางออกมาให้นะครับผมก็เลยซัดโลกเทียมไปนะครับผมโดยใช้ท่า Dark Armageddon นี่แหละครับซึ่งเป็นการทำลายดาวเคราะห์จากภายในนะซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดการระเบิดนะครับผมโลกเนี่ยก็เลยไม่ได้รับความเสียหายนะครับทุกคนก็เลยผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ครับผมและการทำลายดวงดาวของเผ่าแองโกนี่ก็เหมือนจะช่วยให้พวกเขาผ่อนคลายด้วยนะแบบว่าถ้าไม่ได้ทำแล้วมันแบบมันหงุดหงิดนะ จนสามารถเกิดเป็นความเครียดสะสมได้เลยนะครับผมเหมือนจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่น้องเนี่ยเครียดจนละเมอนะครับผมกลายเป็นอีกคนไปเลยนะแล้วก็แบบพูดจาหยาบคายใส่เคโรโรนะครับผมไม่น่าเชื่อนะฮะแต่ก็โชคดีนะครับผมที่เคโรโรมาห้ามการทำลายโลกของน้องมัวในตอนแรกๆทันนะครับผมไม่งั้นพวกเราเนี่ยคงจะตายกันหมดแล้วนะครับผม <laughs> แต่หลังจากตอนที่ 298 ไปเนี่ยน้องก็ไม่คิดจะทำลายโลกอีกแล้วละครับผมหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ได้ปลอมตัวครับผมโดยใช้ต้นแบบร่างกายจากชาวเพโคปองหรือว่าชาวโลกนี่แหละครับโดยเจ้าของร่างกายที่น้องก๊อปมานั้นเนี่ยมีชื่อว่าอาซามิครับผมถ้าใครอยากรู้จักตัวละครตัวนี้ให้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับไว้จะเอามาทำในซีรีส์สาวรุ่นลูกนี่แหละเนาะหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ไม่ค่อยคิดจะทำลายโลกแล้วครับแต่ก็ยังอยากจะทำลายอยู่อะแต่ว่าเคโรโรมันขอไว้อะก็จะทำมันก็ยังไงอยู่นะครับผมหลังจากนั้นอาวุธของน้องเนี่ยก็ได้กลายเป็นโทรศัพท์ครับผมมันก็ดูน่ารักดีนะและรหัสปลดล็อกหน้าจอของน้องเนี่ยก็คือ 19997 นะครับผมซึ่งมันก็หมายถึงคำทำนายในเดือน 7 ปี 1999 นั่นแหละครับผมแต่ก็มีอยู่หลายครั้งนะที่น้องเรียกออกมาโดยไม่ต้องใช้รหัสนะครับผมอาจจะแค่ตั้งไว้ไม่ให้ใครไปส่องความลับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับและถึงน้องจะดูเก่งขนาดไหนเนี่ยมันก็ต้องมีจุดอ่อนอะถูกไหม <laughs> จุดอ่อนของน้องเนี่ยไม่สิต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเผ่านี้เลยก็ได้นะครับผมนั่นก็คือแองโกสโตนครับคริสตัลสีม่วงขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมาในตอนที่มัวคิดจะปิดฉากกองร้อยการุรุในการโจมตีเดียวครับผมแต่ว่าโดนสกัดด้วยไอ้แองโกสโตนเนี่ยแหละครับใช้โดยทารุรุเนาะโดยการใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับการทำเป็นที่ดักจับอะครับและตรึงไว้แบบสมบูรณ์แบบเลยอะครับผมนี่มันอย่างกับหินคริปโตไนท์กับซูเปอร์แมนเลยนะเนี่ยต่อไปนี้คือของแถมแล้วนะครับผมก่อนที่จะตัดเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปเนาะก็หนึ่งครับถึงแม้ว่าน้องมัวเนี่ยจะดูละอ่อนอยู่ก็ตามเนี่ยแต่น้องเนี่ยอายุมากกว่า 2,000 ปีแล้วครับผม ไม่ทราบแน่ชัดว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่ามากกว่า 2,000 ปีแน่ๆครับผม ข้อ 2 ครับ เพลงประกอบฉาก เวลาที่น้องใช้ท่าอาร์มากิดอนเนี่ย มันมีชื่อว่า 2004 MN4 ครับ และอยู่ในอัลบั้ม Opening Soundtrack 2 ครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาละครับผม เราไปเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม เปิดมาที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับผม คลิปดีมากพี่ชอบสุดๆเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ อยากคอมเมนต์แต่ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรดี กดไลค์เป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมเป็นกำลังใจได้ดีมากเลยนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่แบบท้อมากเลยนะครับผมกับหลาย ๆ เรื่องที่มันประเดประดังเข้ามาเนาะคือมันน่าเศร้ามากเลยนะครับผมที่คนรักเก่าของผมเนี่ยดันไปเปิดตัวกับรุ่นพี่ในคณะซะงั้นนะครับผม <laughs> ช่วงนี้นี่คือใจพังมากนะครับผมแต่ก็ได้คอมเมนต์กำลังใจจากทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นพระคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับเอาไว้จะทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าทำไหวนะ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่ 2 เลยครับอยากให้ทำเกี่ยวกับยศของพวกทหารในทัพเคโลนครับเรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากทำอยู่นะครับเพราะว่ายศของเคโรโรเนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่10โทนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับแต่ว่ายศของทางทหารไทยเนี่ยมันไม่สามารถอธิบายได้นะครับผมสาเหตุที่เคโรโรมันได้เป็นหัวหน้าเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าเคโรโรเนี่ยมันมียศสูงกว่า10เอกนะครับผมเพราะว่ากันโซหรือว่ากุนโซอะไรเนี่ยมันมีความหมายว่าจ่านะครับผมแต่มันเป็นความหมายในทางญี่ปุ่นเขาอะเนาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่นะครับผมถ้าคิดจะทำเนี่ยก็อาจจะมีความรู้ในเรื่องของยศทหารญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้นะครับผมขอบคุณนะครับจะเก็บไว้พิจารณานะครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่3เลยครับตอนนี้ติดช่องนี้มากจริงเหรอครับ <laughs> หมายถึงติดอะไรอ่ะติดดูคลิปอย่างนี้เหรอโอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับที่รับชมและก็ชอบคลิปที่ผมทำนะครับแต่ว่าก็อยากให้เผื่อไว้นิดนึงนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยผมจะไม่ทำคลิปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เหลือเก็บไว้บ้างนะครับผมแบบโอ้โหตามดูตามเสพตลอดอย่างนี้ <laughs> กลัวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรให้ดูเนาะแต่ก็จะพยายามต่อไปครับผมเป็นกำลังใจได้มากเลยครับจะพยายามทำคลิปต่อไปเท่าที่ทำไหวนะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่4เลยครับเคโรโรเทียบกับพี่เหลืองได้ไหมครับถ้าเทียบเรื่องฝีมือการต่อสู้เนี่ยผมให้เคโรโรนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบเรื่องของ intelligence เนี่ยผมให้คุรุรุนะครับผมคือคุรุรุเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเป็นทหารจากการฝึกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันเข้ามาเป็นทหารได้เนี่ยจากมันสมองของมันนะครับผมบอกเลยว่าตัวตึงนะครับผมแล้วคุรุรุเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ที่เลื่อนยศเร็วที่สุดในกองทัพเคโลนด้วยนะครับผมถ้าให้เทียบกันเนี่ยก็ต้องคงเทียบเป็นเรื่องต่อเรื่องไปนะครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่5เลยครับขอข้อมูลชูราระกับแก๊งมาหน่อยไอชูราระเนี่ยเหมือนจะมีคนขอมานานแล้วนะครับผมแล้วผมก็กำลังต่อคิวอยู่นะครับผมต่อคิวเป็นซีรีส์ไปเนาะแล้วชูราระเนี่ยผมไปเปิดรูปดูแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะครับผมแล้วก็มันมีอะไรอะชูราระคอฟหน้ากากชูราระอะไรอย่างงี้เหรอถ้าจำไม่ผิดนะเอาไว้จะทำแน่นอนครับผมแต่ว่าต้องต่อคิวเนาะ <laughs> รอหน่อยนะครับผมจัดให้แน่นอนครับไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่6เลยครับช่องดีคุณภาพขนาดนี้คนกดไลค์น้อยได้ไงเนี่ยโอ้โหรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เห็นว่าคลิปผมเนี่ยเป็นคลิปที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ชอบดูนะครับผมคือเอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยการที่ได้ยอด sub เกิน 1,000 เนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะมีโอกาสนะครับผมจะมีโอกาสได้ยอด sub ขนาดนี้นะครับแล้วคุณดูแต่ละคลิปที่ผ่านมาของผมดิโอ้โหผมไม่เคยคิดเลยนะคือยอดวิวหลักร้อยในช่องผมเนี่ยเอาจริงคือมันเยอะมากแล้วนะทุกคนการที่ยอดวิวมันพุ่งขึ้นมาเป็นหลักพันได้เนี่ยผมดีใจโคตรๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปผมมาจนถึงตอนนี้จริงๆครับขอบคุณนะครับผมช่องดีมีคุณภาพก็คอมเมนต์นี้ก็คอมเมนต์คุณภาพเหมือนกันครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่7เลยครับท่านมัวจะทำคลิปหน้าใช่ไหมครับใช่แล้วครับผมนั่นก็คือคลิปนี้นั่นเองครับผมอย่าลืมมาอ่านคอมเมนต์ตัวเองด้วยนะ <laughs> ไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่8เลยครับผมฮะยิ้มเหรอยิ้ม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 เออยิ้ม <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมที่คอยมาคอมเมนต์ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมจำได้นะครับผมมันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นดีนะการที่ใครหลายๆคนที่เคยดูคลิปเก่าๆของผมแล้วก็คอยตามคอมเมนต์มาตลอดนะครับผมหลายๆคนผมจำได้นะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับโอ้โหรู้สึกซาบซึ้งมากนะครับผมก็หวังว่าจะคอยติดตามคลิปของผมเรื่อยๆไปนะครับผมจนกว่าผมจะหยุดทำไปเลยนะครับผมอยู่เป็นกำลังใจให้ผมไปนานๆนะครับผมขอบคุณครับไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่9เลยครับผมหาช่องที่ทำเกี่ยวกับประวัติเคโรโรมันนานแล้วครับจริงเหรอครับไม่ใช่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันนานมากๆแล้วเนาะผมก็คิดว่ามันน่าจะมีคนทำบ้างแหละครับแต่ปรากฏว่าไม่มีจริงๆครับผมจริงๆจะบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับประวัติไหมก็ไม่ใช่นะครับผมน่าจะบอกว่ามันเป็นการ present โปรไฟล์ตัวละครซะมากกว่านะครับผมแต่ผมก็รู้สึกดีนะที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกให้ทุกคนได้มารับชมนะครับผมและนอกจากคลิปนี้เนี่ยก็มีคลิปอื่นให้เพื่อนๆได้เลือกดูกันอีกนะครับผมก็ตามไปดูได้นะครับผมแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆทยอยลงตามมานะครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่10เลยครับเฮามาทัน <laughs> แต่ผมมาตอบไม่ทันนี่สิครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะตั้งเวลาการลงคลิปไว้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้นอนนะฮะก็เลยมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไม่ค่อยจะทันนะครับผมเนี่ยจะนอนประมาณ 7 โมงเช้านะครับผมเนี่ยช่วงเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็ประมาณตี 1นะครับผมหลังจากนั้นก็จะตัดคลิปนะครับผมจนถึงประมาณตี 4เนาะตี 4แล้วก็ render ถึงประมาณ6โมงแล้วก็อัพคลิปอีกนะครับผมพออัพเสร็จก็ตั้งเวลาไว้เป็นตอนเย็นนะครับผมช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าผมตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับผมอยากจะตอบคอมเมนต์ทุกคนให้ครบมากนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ย <laughs> ไม่เคยเจอโมเมนต์อะไรอย่างนี้เลยครับผมมันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นจริงๆนะครับผมที่มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปของเรานะครับผมแล้วก็อยากจะมีความรู้สึกแบบนี้ตลอดไปเลยครับผมแต่ว่าเนาะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับผมแต่ก็ต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะเพราะว่าพี่เห็นน้องเนี่ยโอ้โหมาเกือบทุกคลิปเลยนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่มากๆเลยนะครับผมอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่10เลยครับขอคิรุรุทุกเวอร์ชันหน่อยครับโดยเฉพาะน้องมาร์ชไม่ต้องรีบนะครับเพิ่งมาติดตามครับและจะติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับสู้ๆนะครับคลิปคุณภาพและหายากมากๆเลยเพราะปกติไม่ค่อยมีคนทำคอนเทนต์เรื่องนี้ด้วย <laughs> ขอบคุณครับผมแต่ว่าชิรุรุนี่มันใครกันวะ <laughs> แล้วมัชเนี่ยใคร <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ไปหานะครับผมเอาไว้จะเก็บพิจารณาเป็นคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาคอมเมนต์นะครับผมไว้จะทำออกมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่ 11 เลยครับดีใจจริงๆที่ได้ดูจบของเคโรโรแล้วจะทำคลิปอะไรต่อครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะครับผมก็ดีใจนะครับที่คุณมาดูคลิปผมนะครับผมแล้วที่ถามว่าจบของเคโรโรแล้วจะทำอะไรต่อเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับก็อาจจะเป็นการไปทำคลิปเหมือนคอนเทนต์เดิมๆนะครับผมแบบว่าเมาส์มอยหลังดูการ์ตูนนะครับผมแบบอนิเมะในกระแสอะไรอย่างงี้เนาะเช่นเรื่องศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับผมอะไรทำนองนี้นะครับก็น่าจะมีต่อนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปหลายๆคอมเมนต์นะครับผมว่าผมก็อาจจะเลิกทำนะครับด้วยหลายๆปัจจัยเนาะเพราะผมก็เรียนอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าอีกเดี๋ยวเนี่ยมันก็เปิดเทอมแล้วนะครับผมแต่ว่าจะพยายามทำต่อไปครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่12เลยครับผมเห็นใจในความพยายามของคุณพี่เลยนะครับนะแต่ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะแต่ทางนี้ขอดันท่านอลิซ่าครับ <laughs> จริงๆคืออลิซ่าเนี่ยก็มีคนขอมาจำนวนหนึ่งเลยนะเอาจริงผมลืมชื่อตัวละครตัวนี้ไปแล้วนะครับผมแต่ยังจำหน้าได้นะเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์จริงๆนะครับผมเอาไว้จะทำให้เนาะเป็นตัวละครที่ดูลึกลับแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยนะครับผมเอาไว้ทำแน่นอนครับอยู่ในซีรีส์นี้แหละไปต่อที่คอมเมนต์ที่13เลยครับผมจัดอันดับหน่อยครับว่าตัวไหนในเคโรโรที่มีอายุมากที่สุดเอ๊ะหรือทำแล้วยังครับผม <laughs> ยังไม่ได้ทำครับเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจดีนะเราจะได้รู้อายุตัวละครด้วยนะครับผมแต่ว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยเขาจะไม่บอกอายุเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะไม่สามารถจัดอันดับให้มันรู้ได้เลยนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยอายุมากหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้ามีข้อมูลเนี่ยจัดให้แน่นอนครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่14เลยครับขอหุ่นยนต์เคโรโรหน่อยครับหุ่นยนต์เคโรโรหรอมันก็ต้องมีหัวข้อมาให้สนทนากันก่อนนะครับผมเช่นเรื่องว่าความสามารถนะครับผมหรือว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจในเนื้อหานั้นๆนะครับผมก็อาจจะทำเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะล้นมืออยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าเอาไว้จะพิจารณาเนาะเป็นคอนเทนต์ที่ก็ฟังดูดีนะผมเท่ด้วยนะแล้วก็เอาจริงเนี่ยของเล่นหลายๆชิ้นจากไอหุ่นยนต์เคโรโรเนี่ยก็ขายได้นะครับผมขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะครับผมไปต่อกันที่คอมเมนต์สุดท้ายเลยครับผมกับคอมเมนต์ที่15ครับตัดคลิปบ้างก็ได้นะ หมายถึงคลิปไหนล่ะฮะ <laughs> หรือว่าจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ผมกันนะแต่ไม่เป็นไรครับไปกันที่คอมเมนต์ที่15กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังขำอยู่เลยฮ่าที่ท่านมัวพูดว่าหรือต้องเรียกว่าไร้ค่าควรจำและอ๋อจำได้แล้วไอเด็กที่พยายามแฮกงานฉันแบบสุดตัวตั้งหลายครั้งตอนที่ฉันอยู่กองบัญชาการหลัก <laughs> คือแต่ละคนนี่ skill ปากระดับตีบวก10กันทุกคนเลยครับผมเรื่องนี้ <laughs> ไม่น่าเลยนะครับผมไปทำร้ายจิตใจเขาซะอย่างนั้นนะครับเอาละครับผมก็ต้องขอจบกันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบหรือคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ฟังผมมาถึงตรงนี้นะครับและคลิปหน้าจะเป็นตัวละครไหนกด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ